สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะเอารถคันนี้ไปนะฮะก็แอบเอาแอบแอบแอบเอารถพ่อไปขี่นะ แต่ก่อนอื่นต้องเติมน้ำมันให้แกก่อนนะครับ ผมเติมน้ำมันก่อนนะฮะเดี๋ยว กูไม่ถึงไปรษณีย์นะวันนี้แบบ ไปแบบ สองจังหวะหน่อยนะครับเอารถเก่าๆไปขี่ดูนะครับ อยากรู้ว่าฟีลลิ่งมันเวลาขี่มันเป็นยังไงนะ เอาจริงนะผมผมไม่ค่อยได้ขี่เลยคันนี้นะครับตั้งแต่พ่อซื้อมาก็ไม่ได้ขี่เลยนะครับแกขี่อยู่คนเดียวนะ อืม โอ้โหน้ำมัน เวิร์งมาก กลวยสะอาดมากครับ นมหนูตันแน่เลย ขวดหนึ่งนะอันนี้เติมให้พ่อไปขวดหนึ่ง แต่มันก็กินไม่กินไม่หมดหรอกมั้งขวดหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่หมดหรอก แต่ก็ไม่แน่สองทีมันเปลืองนะ ฝาถังน้ำมันมีเจาะรูด้วย โคตรเท่เลยโคตรคลาสสิกเลย ดูยางเป็นเอนดูโรนะฮะยางเอนดูโรนะครับแล้วก็ <laughs> โอ้สภาพนี่ไปสวนเลยนะรถนี่ สติกเกอร์ ไอ้บางคนตรงนี้หักด้วยโอ้โห ตายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ตะกร้าไม่มีนะครับผมก็ใส่ถุงสะพายนะครับนี่สะพายข้างนี่ <laughs> โคตรเอ้ยเดี๋ยวมันเตี้ยนะเนี่ยรู้สึกว่ามันเตี้ยมากเลยดูขาผมนี่ เตี้ยกว่าคันนั้นเยอะเลยนะ สตาร์ทง่ายป่าวะ เปิดอันไหนวะเนี่ย เฮ้ย ได้ไปไหมเนี่ย อ้าว ดูอันนี้เปิดวะ อ้าว <laughs> ความคลาสสิกนี่คืออะไร โอ้พ่นควันด้วย โอ้อย่างเท่เว้ย เฮ้ย เข้าเกียร์ค่อนข้างที่จะลำบากนี่วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหยิงอย่างดี เข้าเกียร์ลำบากมากเลย ก็คือยังไม่รู้จังหวะรถนะฮะ ก็ไม่กล้าเล่นสักเท่าไหร่นะ กลัวนะเนี่ย เครื่องมันเป็นเครื่องอะไรเครื่องเจ็ดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โอเค ไอ้เหี้ยยังดึง เอ้ยดึงว่ะเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ยยังวิ่งอ่ะ ไอ้ของผมจะฟิวหรือเปล่าวะ เคยเห็นสองทีซิ่งแล้วน้อง <laughs> โอ้ยสายพ่นควันเลย เอ้ยอย่างแรงเลยอย่างแรงคุณผู้ชมอันนี้ร้อยสิบซีซีนะเนี่ยคือแบบ ยังเก่าอ่ะ เอ้ยแต่ผมไม่ไม่ไม่กล้าวิ่งไวแล้วเพราะว่า ยางมันเป็นยางวิบากนะครับแล้วก็ถนนมันเป็น ลาดยางเออถนนลาดยางกับยางวิบากเนี่ยมันไม่ค่อยเกาะนะเวลาเข้าโค้งอะไรก็ไม่ค่อยเกาะนะ ไอ้อย่างแรงว่ะ เอาเรื่องว่ะนี่เปิดนิดเดียวนะเนี่ยดูนี่นี่ผมเปิดนิดเดียวนะ เออ โอ้โห ผมขายอีเหลืองไปไปเล่นสองทีดีไหมเนี่ยสองจังหวะดีไหมเนี่ยไม่ใช่สองทีดิสองจังหวะเออ เอาเรื่องอะไรดูดิ นั่นนั่นนั่น เปิดปุ๊บมาปั๊บดูนะดูนะ <laughs> โอ้ยสนุกเว้ย แต่มีกลิ่นสองทีแน่เลย ไอ้สัตว์เอ้ยแรงกว่าสองแรงกว่าสี่จังหวะที่ผมขี่เฮ้ยแรงจริงนะ แต่ว่ารู้สึกว่าคลัตช์มันลื่นๆนิดนึง อย่าเพิ่งมาครับขอวัยรุ่นไปก่อน โอ้ยแรงเว้ยแรงเว้ย ไม่รู้เหมือนกันว่า อันนี้เอาไปทำเครื่องรอบนึงแล้วนะฮะแล้วก็น่าจะ up size ลูก อาจจะเป็นร้อยยี่สิบก็ได้นะร้อยยี่สิบซีซี ความรู้สึกเหมือนขี่ไทเกอร์เลยว่ะความเร็วเนี่ยอุ้ยต่างกันเลยนะ นะครับเผลอๆแรงกว่าอีเหลืองรถผมอีกนะเนี่ย เออ แต่ว่าบอกพ่อไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อยคันนี้นะฮะ คันนี้คันที่จูงเมื่อวานนี่แหละนะครับจูงคลิปเมื่อวานนี้นะฮะ ขอให้ไปรษณีย์ไม่มีสาวแล้วกันนะฮะอายสาวมากเลย เอารถแบบนี้มาขี่เนี่ย <laughs> เฮ้ยเบาดีนะแบบ control ได้แบบง่ายมากเลยนะ แต่คันเร่งแข็งไปหน่อยนะ คันเร่งยังแข็ง เปิดนิดเดียวคุณผู้ชมผมเปิดนิดเดียวคันเร่งอ่ะ เปิดนิดเดียวก็ไหลแล้วอ่ะคือแบบ แรงเกิน อัตราการดึงมันแบบ มามากเลยอ่ะคือแบบ ถ้าคลัตช์มันดีนะ คันนี้ก็คลัตช์ก็เริ่มไปแล้วรู้สึกว่าคลัตช์เริ่มไปนะ เฮ้ยมันอันนี้ได้ป่าวะ เอ้ยเล่นคลัตช์ได้ด้วย เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย กลัวพังว่ะขี่ช้าๆดีกว่า พังนี่ผมเสียตังค์อีกนะเนี่ยเอามาขี่แล้วพังนี่ <laughs> โดนพ่อด่าอีกนะ <laughs> พอขี่ไม่พังนะกูขี่เอากูเอาไปขี่พังเฉยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าถึงไวกว่าปกติหรือเปล่านะ ช้าๆแล้วกัน อุ้ยรถเยอะรถเยอะจังวะ ชึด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  ป่าบอกโคตรเท่เลย <laughs> โอ้ เก่าครับเก่าอุ้ย ความคลาสสิกนี่คืออะไรกัน <laughs> เฮ้ยขาตั้งอยู่ไหนวะ กินน้ำมันสองทีเพียบเลยโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปส่งของก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะผมเอาละครับคุณผู้ชมผมก็ส่งของเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ได้บินมาเรียบร้อยนะครับ ถอยก่อนอุ้ยถอยง่ายมากเลย ไม่หนักด้วย เบามากเลย ซื้อมาเล่นสักคันเลยวะเนี่ย นี่พ่อแกซื้อมาประมาณห้าหกพันนี่แหละเอาขาตั้งขึ้นยังวะขึ้นละ โล่งมากเลยอ่ะ แกทำรถแบบโล่งมากเลยไม่ติดอะไรเลยผม ผมจะออกสองให้ดูนะดูนะ โหดมากเลยเสียงเสียงแม่งอยากโหดอะไรสัตว์ หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับวัยรุ่นมาแล้วครับ <laughs> สุดยอด หลบหน่อยรถวัยรุ่นมาแล้วพ่นควันหรือเปล่า แล้วอย่างแรงอ่ะดูดิ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยน้องหมาน้องหมาอย่านะน้อง พี่ไม่คุ้นเคยรถนะ อย่างโหดเลย อย่างดึงอ่ะ เฮ้ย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  ช้าๆหน่อย แต่ดังปะวะ ไม่ดัง แต่ไม่ดัง แต่ไม่ดังด้วยโอ้ แต่ขี่คันนี้มันมีความตื่นเต้นดีกว่าคุณผู้ชม เออ คือเปลี่ยน feeling บ้างนะฮะขี่แต่คันเหลืองแล้วคุณผู้ชมก็เบื่อแล้วเปลี่ยนบ้างเออคันนี้เอาเรื่องไว้เอาเรื่องไว้ ผมกลัวบินหายมากเลยอ่ะ เออถ้าบินผมหายนี่แย่เลยนะ แบบ บินหายไม่ได้แจ้งลูกค้านี่ซวยเลยนะยังอยู่เปล่าวะกระเป๋า <laughs> ตอนเราสะพายนะไม่น่าจะปลิวหรอกเนาะ เอาเอาบินอีกสักรอบอ่ะลองเปิดหน่อย เฮ้ยไม่ได้ว่ะคลัตช์มันลื่นว่ะเปิดไม่ได้เปิดสุดไม่ได้คุณผู้ชมเหมือนรถผมเดะเลย คลัตช์มันลื่นว่ะ ไอ้คลัตช์มันจับนี่ยังยำนะเนี่ย เครื่องยังแรงอยู่เลยอ่ะคือแบบ โอ้โห มีควันป่าวะไม่มีนะ มองกระจกหลังแล้วไม่มีควันเลย เห็นพ่อบอกว่าตั้งแต่เอาไปตั้งแต่จูงไปน่ะ คลิปจูงที่ออกไปเมื่อวานนี้ก็คือสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะฮะแล้ววันนี้ ก็ผมก็เอามันลงช้าหน่อยนะครับคลิปที่จูงไปไปร้านอ่ะเออ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเอาไปร้านคันนี้ เห็นพ่อบอกว่าตั้งแต่เอาออกร้านมานี่รู้สึกว่าแรงกว่าเดิมเออ ก็ไม่ได้ทำเครื่องอะไรเลยก็ไปไปปั๊มสองทีมันมันพังนะฮะ หรือหรือซีลมันรั่วไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนซีลมันรั่วนะ ซีลมันรั่วอะไรทีนี้มันน้ำมันมันย้อยนะฮะ โอ้โห พี่อย่ามองผมเลยผมอายรถ <laughs> นะฮะซีลมันแบบ ซีลมันไม่ดีแล้วอ่ะคือแบบน้ำมันมันแบบไหลออกมาเลยครับเหมือนแบบในภาพเลยอ่ะเออเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะ มันแบบ จอดอยู่มันก็ไหลออกเลย ช้าๆดีกว่ารู้สึกว่าช่วงล่างจะ <laughs> ไม่รองรับถนนแบบนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ กลัวพังว่ะยกยกดีกว่า เสียงมันเคกเคกด้วย โอ้ย พังคามือหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยช้าๆดีกว่าเว้ย เสียงอะไรวะ แก๊กแก๊กแก๊กคืออะไรคุณคุณผู้ชมได้ยินเปล่า กลัวกลัวแม่งพังอีกอะ ไม่รู้เหมือนกัน ช้าๆดีกว่าเว้ย ไม่ปลอดภัยแล้ว <laughs> คือคือไม่ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยพังกูโดนพ่อด่าแน่ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงนะ อาจจะอาจจะอาจจะมีเข้าร้านรอบสองหรือเปล่าเนี่ย ถ้าได้สภาพใหม่ๆนี่เยี่ยมเลยนะ แต่ว่า Crystal ก็ยังแพ้แดดอยู่ดีนะฮะ เกียร์สอง ไม่กล้าเปิดเยอะเว้ย เดี๋ยวพุ่งเว้ย อ่า เสียงอะไรไม่รู้วะแก๊ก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  เสียงอะไรวะ มันต้องไปจอดฟังหน่อย เหมือนได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กคืออะไรแก๊กแก๊ก สูบติดเปล่า <laughs> หรือว่าปั๊มสองทีไปอีกแล้ว ไม่เอานะ เหมือนได้ยินเสียงนะ แก๊ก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  อ๋อโอเคนะครับคุณผู้ชมก็ ไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้วันนี้สุดมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปแจ้งบิลให้ลูกค้าก่อนนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับ